ก่อนที่จะเข้าไปชมสาระดีๆข้างในนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่เอฟด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะแชร์ข้อมูลดีๆข่าวสารดีๆออกไปให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับเข้ามาดูกันให้รู้นะครับผมแชร์ความรู้ออกไปนะครับให้พวกเขาเข้าจะได้รู้นะครับว่าการที่เกษตรกรเนี่ยจะเลี้ยงไก่นะครับให้โตให้รอดให้สมบูรณ์เนี่ยมันมีวิธีง่ายๆก็มีนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องไป ตามซุ้มใหญ่ฟาร์มดังที่มันต้องดูแลอะไรที่มันระบบเป็นระบบระเบียบที่มันยาก ยากวุ่นวายไปกว่านี้เนาะ โอเคนะครับอ่าแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ มีปัญหานะครับที่ถามกันมาในคอมเมนต์เนี่ยเข้าไปกดติดตามในเพจเลยนะครับผมชื่อเดียวกับช่องใน YouTube เลยครับแล้วก็ถามคำถามเข้าไปนะครับเพราะว่าต่อไปนี้นะครับถ้าเป็นคำถามนะครับ ที่ต้องการคำตอบโดยด่วนเนี่ยพี่เอฟจะไม่ตอบในคอมเมนต์แล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นคำถามที่คุยเล่นกันสัพเพเหระนะครับหยอกล้อกันธรรมดาเนี่ยพี่เอฟก็จะยังตอบอยู่นะครับผมเพราะว่า อาจจะมีอะไรบางอย่างของ เอ่อเรื่องของกฎเกณฑ์ทางช่องเข้ามานะครับทำให้เราตอบไม่ได้นะครับหรือว่าบางอย่างที่เราตอบไปแล้วอาจจะทำให้ช่องเราอาจจะปลิวได้นะครับผมโอเคครับเข้าไปติดตามกัน สาระกันได้เลยนะครับสำหรับ อี พี ที่ ห้าจุดหนึ่ง การอนุบาลลูกไก่นะจ๊ะ สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมอ่าวันนี้เป็นคลิปสั้นๆกรณีพิเศษนะครับเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับเอ่อเนื่องด้วย อ่าการอนุบาลลูกไก่ อี พี ที่ห้าเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมได้อัดวิดีโอไว้แบบละเอียดมากแต่นะครับมันมีแต่แต่เกิดการผิดเกิดการผิดพลาด นะครับของระบบอัดวิดีโอของเราทำให้คลิปช่วงแรกของผมหายไปทั้งหมดนะครับผมก็เลยเหลือแค่ตอนตัดปีกเนาะ อ่าคราวนี้ก็เลยจะมาทำคลิปเสริมให้เป็น อี พี ที่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับการอนุบาลลูกไก่ อี พี ที่ ห้าจุดหนึ่ง นั่นก็คือ การผสมหัวอาหารนะครับผมการผสมอาหารนะครับ อี พี นี้เนี่ยเราจะใช้หัวอาหาร อ่าทั้งสองรางนะครับเป็นหัวอาหารหมูรุ่น นะฮะเราตัดหัวอาหารไก่เล็กออกไปเลยนะครับผมเป็นหัวอาหารหมูรุ่นทั้งสองรางนะครับแต่ แต่เราจะเพิ่มการผสมข้าวเปลือกเข้ามานะครับหนึ่งต่อสองนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้กระป๊อกตักหรือว่าจะใช้ตวงเป็นกิโลนะครับฟังนะครับผม ไม่ว่าใช้กระป๊อกตักหรือจะตวงเป็นกิโล ให้ใช้ข้าวข้าวเปลือกนะครับ หนึ่งส่วนนั่นคือหนึ่งกระป๊อกนะครับหรือหนึ่งกิโลต่ออาหาร สองกระป๊อกหรือสองกิโลนะครับผสมกันแล้วก็เทให้ลูกไก่ กินนะครับผม เข้าใจนะโอเคแล้วเรามาดูกันเลยนะครับ อ้าวอันนี้นะครับส่วนของ พี เอฟ คือใช้ทัพพีนะครับ ใช้ทัพพีตักเนาะก็จะเป็น ข้าวเปลือกนะครับผมจะตักขึ้นมาแบบนี้ หนึ่งทัพพีนะครับผมแล้วหัวอาหารนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ หัวอาหารนะครับ สองทัพพีนะครับผม แล้วเราก็คนให้มันเข้ากันนะครับผมแต่ชุดนี้นะครับพี่เอฟเปลี่ยนจากหัวอาหารหมูรุ่นขยายโครงสร้างนะครับมาลองใช้หัวอาหารตัวนี้ดูครับผมหัวอาหารเป็ดไข่นะครับยี่สิบสัปดาห์นะครับไม่ใช่เป็ดระยะไข่นะเป็นเป็ดที่แบบว่าเป็นของเป็ดไข่แต่ยังไม่ไข่คือเป็นเป็ดรุ่นนะครับ จะลองทดลองดูนะครับนอกเหนือจากอาหารหมูรุ่นขยายโครงสร้างจะได้ไหมเพราะว่าว่าอยากจะแนะนำเพื่อนๆหรือน้องๆครับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องหายี่ห้อเดียวกันกับพี่เอฟก็ได้นะฮะคือไปดูที่ร้านว่า ในละแวกใกล้บ้านของเราเนี่ยมีหัวอาหารอะไรขายบ้างนะครับผมที่เป็นหัวอาหารสัตว์ ที่มันกินได้นะครับที่สัตว์ปีกสามารถกินได้ให้ใช้อย่างนั้นนะครับ ข้อสำคัญคือดูที่ราคานะครับกับคุณภาพถ้าราคากับคุณภาพมันไปด้วยกันได้เราก็เอาอันนั้นมาให้กินนะครับผมแต่ แต่ควรดูที่โปรตีนมันค่อนข้างสูงนิดนึงนะฮะถ้าเป็นหัวอาหารหมูขยายโครงสร้างหรือหมูรุ่นมันจะอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น หัวอาหารเป็ดไข่หรือไก่เนื้อไก่ไข่เนี่ยก็จะดูโปรตีนเขาอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้พี่เอฟใช้เป็ดไข่เพราะเป็ดไข่มัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าถ้าเกิดเราต้องการให้ไก่มันโครงสร้างดีเนี่ยเราสมควรที่จะใช้ หัวอาหารหมูรุ่นขยายโครงสร้างของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้ไก่อ้วนนะครับลูกไก่อ้วนจ้ำม่ำน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็ดูที่มันโปรตีนเยอะๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวพี่เอฟจะผสมหัวอาหารกับข้าวเปลือกที่เราผสมเมื่อกี้นะครับ หัวอาหารสองข้าวเปลือกหนึ่งนะครับ สองต่อหนึ่งผสมให้เข้ากันและจะเท หัดให้ลูกไก่กินนะครับเพราะว่าลูกไก่ต้องเริ่มหัดกินข้าวเปลือกแล้วนะครับไม่งั้นขาจะอ่อนและเป็นการลดต้นทุนนะฮะเดี๋ยวหลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าอาหารลดต้นทุนมันเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาอธิบายฟังให้ฟังในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้เอา การอนุบาลลูกไก่ อี พี ที่ ห้าจุดหนึ่ง ไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเสริมจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ถ้าเราคนอ่าให้มันเข้ากันเสร็จแล้วเราก็ตักใส่ กระป๋อกเลยนะครับผม โอเคแล้วก็เอาให้ไก่เลยครับ นี่ฝึกให้เขากินนะครับเขาจะได้กินข้าวโพดไอ้กินข้าวเปลือกเป็นก่อนนะครับผมเดี๋ยวเขาจะไม่รู้จักข้าวเปลือกเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะหัดยากนะครับ อืม อ่าเดี๋ยวพี่เอฟอ่าพูดเรื่องหัวอาหารนิดนึงนะครับเพื่อนๆขอพูดเรื่องหัวอาหารนิดนึงนะครับเอออยากจะบอกเพื่อนๆว่าไปดูหัวอาหารเนี่ยที่บริเวณที่เราอยู่เนี่ย นะครับ บริเวณที่เราอยู่เนี่ยมีหัวอาหารอะไรที่มันมีใช้โดยที่ไม่ขาดนะครับไม่ขาดหมายความว่ารุ่นใดรุ่นหนึ่งที่เราใช้หัวอาหารยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งเบอร์ใดเบอร์หนึ่งนะครับให้ใช้ยี่ห้อนั้นเบอร์นั้นไปจนตลอดไม่ใช่ว่าอาทิตย์นี้ใช้ยี่ห้อนี้นะครับเบอร์นี้และอีกอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนยี่ห้อนะครับถามว่ามันมีผลอะไรไหม เอ่อเปอร์เซ็นต์อาหารหรือว่าคุณภาพอาหารเนี่ยมันอาจจะไม่มีผลครับ แต่มันจะมีผลตรงที่หนึ่งรสชาติสองสีสามกลิ่นของหัวอาหารนะครับทำให้ไก่รุ่นนั้นนะครับ ไม่กินอาหารแล้วมันก็จะแกนนะครับ แล้วมันก็จะต่อยนะครับ แกนต่อยทำให้ไม่โตอ่ะ เข้าใจไหมคือมันจะเป็นอยู่ที่รุ่นอาหารอ่ารุ่นไก่อายุประมาณหนึ่ง หนึ่งถึงสามเดือนนะครับ ที่เขาจะยังกินอาหารแบบเลือกกินนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นไก่โตแล้วนะครับ ตั้งแต่สี่เดือน เอาที่ชัวร์เลยคือห้าเดือนขึ้นไปเนี่ยจนถึงไก่โต หัวอาหารเขาจะไม่เลือกนะครับ ขอให้แม่งเป็นเม็ดมันกินหมดนะฮะ แต่ถ้าเป็นไก่นะครับ ตั้งแต่หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ย สีอาหารคุณเปลี่ยนนะครับ รสชาติคุณเปลี่ยนกลิ่นคุณเปลี่ยนมันไม่กินนะฮะ แล้วมันจะมีน้องคนหนึ่งทักมาว่า เลี้ยงตามพีเอฟแล้วไก่ไม่โต ผมอยากจะบอกว่าไอ้ที่ตอนคุณจับมาจาก จากเล้าที่คุณไปจับมาแล้วเอามาอนุบาลเอง หัวอาหารเหมือนเดิมไหมอากาศเหมือนเดิมไหมบรรยากาศเหมือนเดิมไหมนะครับ ไก่มันเป็นอะไรที่ sensitive มากนะครับผมเพราะว่าถ้ามันไม่ sensitive มากเนี่ย เวลาเราเคลื่อนย้ายมันไม่แพ้อากาศหรอกครับ เพราะฉะนั้นเราย้ายไก่อีกที่หนึ่งไปเลี้ยงอีกที่หนึ่งนะครับ แวดล้อมสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนนะครับ เพื่อนร่วมเพื่อนร่วมกรงเพื่อนร่วมบ้านเปลี่ยนนะครับ ผมอ่าบรรยากาศเปลี่ยนนะครับ ไก่มันจะไม่กินอาหารแล้วมันจะต่อยเอานะครับ และอาหารเปลี่ยนนะครับ สีอาหารเปลี่ยนกินอาหารเปลี่ยนมันก็ไม่กินนะฮะผมเข้าใจตรงกันนะ อธิบายแบบละเอียดมากตามช่อง พี เอฟ รับรอง นะฮะสาระล้วนๆนะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับ อี พี ที่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ พี่เอฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ